ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງອັນອິນດີ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງອັນສິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຂອງທີ່ຍ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ນ້ອງອັນເອີ້ນທີ່ຖືກທີ່ແທ້ຈິງກໍຄືຍ່າ ແຕ່ວ່ານ້ອງອັນສິຂໍເອີ້ນວ່າແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍ່າກໍສ່ຳແມ່ພີ່ນ້ອງ ລ້ຽງມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆພຸ້ນແຫຼະ. ຂອງປ່າເນາະ ທີ່ອີ່ແມ່ລາວໄປຫາ
ໄ ป
ຢູ່ດົງ ໄປຫາຢູ່ດົງພີ່ນ້ອງ ໄປກັບອັນນັ້ນເນາະ ຄົນຢູ່ບ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງ
อืมตามพวกเขาให้เขาเฮ็ดให้มัน
ພວກແບບ ວ່າເຂົາເຮັດໄຮ່ເຮັດມັນຢູ່ແຖວພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວບ້ານໂອ້ ພູຄຳບອນ ແຖວພຸ້ນ ແຖວດົງ ແຖວອີ່ຫຍັງພຸ້ນ ໄປໄກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດໄຖໄປກັບເຂົາເຈົ້າເນາະ ໄ
อืม
ປຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ. ແລະມື້ນີ້ນ້ອງອັນສິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງວ່າມີອີ່ຫຍັງແນ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ອີ່ແມ່ໄດ້ມາຫັ້ນນະ. ດຽວຢ່າງແລກກໍຄືສິ່ງທີ່ລາວຢາກໄປເອົາພີ່ນ້ອງ ສີສຽດພີ່ນ້ອງ.
อืม
ພີ່ນ້ອງເຄີຍເຫັນບໍ່ ມັນຊິເປັນແບບ
แนวเขียว
ແນວຄ້ຽວໝາກເນາະ ມັນເປັນເປືອກຕົ້ນໄມ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ ເປືອກກົກໄມ້ ເປັນກົກອີ່ຫຍັງແມ່ ຊື່ກົກແມ່
หำเอา
ກົກຫຳ ຫຳອາວບໍ່
อืม
ມັນຄ້ຽວໝາກໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຫອມໆແດ່ນິດໜຶ່ງ ເຮົາເຜົາໄຟ ແຕ່ລົດຊາດຈະໄດ້ກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ນ້ອງອັນກໍບໍ່ເຄີຍຄ້ຽວໝາກ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສີສຽດ ແລ້ວກໍອັນນີ້ແມ່ນຢານາງພີ່ນ້ອງ ຢານາງທີ່ເຮົາໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ກັນບ່ອຍໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ແບບວ່າກິນແຕ່ແກງໜໍ່ໄມ້ກັນນີ້ແຫຼະ ຢານາງ ຖ້າບໍ່ມີຢານາງກໍບໍ່ແຊບ. ແລ້ວກໍມີອີ່ຫຍັງແມ່ ເອົາຈົກອອກມາຈ້ະ ແນະນຳແດ່ ຂ້ອຍບໍ່ຈັກຜັກ
ผักหมักใจ
ຜັກໝາກໄຊ
อืม
ກິນກັບອີ່ຫຍັງ
แกงหน่อไม้อ้อมใส่กบ
ກິນກັບ ແກງໜໍ່ໄມ້ອ່ອມໃສ່ກົບພີ່ນ້ອງ ຜັກໝາກໄຊເບິດ.
ยอดหมักอื้อ
ມີຜັກໃຫຍ່ ມີໝອດ ຍອດບັກອືນີ້ກະ
อืม
ຍອດບັກອືອີກພີ່ນ້ອງ
อืมยานาง
ນີ້ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຍອດບັກອື ແບບວ່າຍອດບັກອືທາງນັ້ນຄືຊິແບບວ່າງາມ. ແລ້ວກໍມີຢານາງອີກພີ່ນ້ອງ <laughs> ສອງຖົງເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເອົາມາເພື່ອມັນເກັບໄດ້ຫຼາຍມື້ນະພີ່ນ້ອງ ເກັບໄດ້ເປັນອາທິດ ຜູ້ແຊ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ຫຼືວ່າຝັງດິນຫໍ່ໃສ່ອັນນີ້ ດຽວຈະຊິຫໍ່ໃສ່ອັນນີ້ ໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ເນາະ
สิห่อจะไม่ตองเอามาตองมาอากาศสิห่อ
ຫໍ່ແລ້ວກໍໃສ່ ຕູ້ເຢັນพี่ ນ້ອງ
ใส่ตู้เย็นมันก็บ่เน่าง่าย
ຖ້າບໍ່ມີ ຕູ້ເຢັນເຮົາກໍຝັງດິນແທນເນາະແມ່ເນາະ ເພາະວ່າໃນພື້ນດິນມັນຈະມີຄວາມເຢັນພີ່ນ້ອງ ເພື່ອວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນເນົ່າ.
อืม
ແລ້ວກໍ
นี่ก็มาหุงอ่ะ
ມີໝາກຫຸ່ງອີກ ເຕັມກະຕ່າເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ສົງໄສໄດ້ມາເຕັມກະຕ່າ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ບໍ່ນີ້
เขาให้
ເຂົາໃຫ້ ນະພີ່ນ້ອງ
อึดอยู่ให้เขา
ມັນບໍ່ອຶດ ເຂົາຢູ່ໄຮ່ເຂົາປູກ ແບບປູກຖິ້ມປູກປະໄວ້ແຖວໄຮ່ແຖວຫຍັງມັນກໍເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າແຖວໄຮ່ຫັ້ນມັນແບບວ່າເຂົາບຸກເບີກດິນເນາະ ບຸກເບີກດິນເພື່ອປູກຂອງໂດຍ ສະເພາະ
เขาเฮ็ดสวนไม้จะไปรังเขา
ส ວນມັນ เป็นหมากแตงพี่น้องหมากแตง หมากแตงอิหยังมันเป็นได้แตงกิ่งเนาะ
แกงกิน
หมากแตงกิ่งพี่น้องถ้ามันสุกมันก็หวานแซ่บอันนี้ก็หมากหุ่ง แล้วก็มีของในนี้ เป็นจำพวกหมาก อีหยังวะ
มักต้องแจ้งเขาเอิ่น
หมากต้องแต่งพี่น้องเคยเห็นบ่เดะถ้าเคยเห็นก็คอมเมนต์มาเด้อว่าเคยเห็นบ่บางเทื่อก็สิเอิ้นชื่อต่างกันบ่จัก
เอิ่นชื่อจางกันก็เขาเอิ่นว่าหมักต้องแจ้งเอามาลวกกินใช้แกงหน่อไม้หนึ่งกินกับป่นกับแก้ว
โอ้เอามาลวกเอามาแกงเอามานึ่งเนาะพี่น้องกินกับป่นกับแจ่ว
อืม กับมะเขือ เขา
อันนี้ก็มะเขือป๊าพี่น้องมะเขือ
เก็บให้
หน่วยบักใหญ่มันนึงพี่น้องมะเขืออิหยังอันนี้ มะเขือทางดงเนาะพี่น้องมันหน่วยใหญ่น้องอันก็บ่เคยเห็นว่าหน่วยใหญ่ส่ำนี้จักเทื่อป๊า พี่น้องมะเขือใหญ่
<laughs>
พอดีอ่อนพี่น้องแก่ๆหน่อยหนึ่ง หลายพี่น้องมะเขือโอ้มีแต่มะเขือเด้อในนี้แล้วก็มีหมากนี่ต้องแต่ง หมากแตงหมากแตงแตงกิ่ง
แกงหน่อย
แตงน้อยโอ้พี่น้องนี่เด้เดี๋ยวสิจักหน่อยสิพากิน นี่ก็มีหมากพริกหน่อยหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็แม่นหมากอันนี้พี่น้องมะเขือนี่แหละ แล้วก็ แม่สิห่ออันนี้บ่แม่
ห่อยาหน้า
สีเสียดก็หลายพี่น้องนี่ เป็นกองอยู่เอามาเป็นเปลือกไม้เนาะเราไปฟันเอาในต้นมันก็จะเป็นต้นแบบต้นไม้ธรรมดาเนี่ยเราก็ไปลอกเอาเปลือกมัน
ห่อบ่ให้มันเหี่ยว
มาเคี่ยว โอ้นี่พี่น้อง ขั้นตอนนี้เป็นการห่อเนาะ ป๊าบักหลายๆมันหนึ่งถุงหนึ่งก็ดี
เอามา
เอาอีสาน
ยาหน้า
โอ้ยานาง โอ้ห่อบักง่ายมึงได้นี่ คือแบบว่าห่อยานางใหญ่ บ๊อบเบ้ บ๊อบ โทรศัพท์ไผดัง เบิ่งให้แหน่ ปิดเสียงไว้ให้แหน่เด้อ โทรศัพท์ดังพี่น้อง ของก็บักหลายเดี๋ยวสิพาบักแตงน้อยกินจักหมากหนึ่งจักหน่อย ไปล้างมาผ่ากิน นี่พี่น้องห่อปลาห่อบักใหญ่มันนี่ ปลา บัดเฮาไข่ เอาหยัง บ่ได้เอาลืม ห่อบักใหญ่ลงบัดเฮาไข่แล้วมันสิห่อคืนยาก เออ ป้าป้าป้าพี่น้องพู้น ของป่าเนาะพี่น้องของที่ได้มานี่แม่นของได้มาจากป่าเบิดพี่น้อง เป็นแถวสวนไร่สวนมันเขาเจ้ามันก็บ่ทำนองว่าป่าอดีอลอหรอกแต่ว่า เขาบุกเบิกป่านะพี่น้องเป็นสวนมันเขาเจ้าเบิดชาวบ้านเพิ่นบ่มีที่ทำอยู่ทำกินเนาะเพิ่นมีสวนเพิ่นก็ไปบุกเบิกเอา
เออมาเอาใช่
ใส่ถุงยางมัน
อืม อืม
แล้วก็มัด
อย่ามันเหี่ยว
แล้วก็ใส่ตู้เย็นบ่บัดนี้
อืม
เอาฝาลงทำไม
อืม
นี่สิพาหมักแตงกิน
ล้างก่อน
ว่าสิพานเปลือก เดี๋ยวน้องอันไปล้าง นี่สิเป็นจะได้ได้รสชาติ ตัดหัวมัน
ใส่ตู้เย็นไว้
ไปกด พอห่อแล้วเราก็สิใส่ตู้เย็นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาครึ่งเอาซะ พาให้พี่น้องเบิ่งใจมัน นี่เด้พี่น้อง มันสิเป็นใจแบบ เอาแกงให้เนาะ แซ่บไหมพี่น้อง หวาน หมักแตงอันนี้หวานดีเนาะ
อืม
แม่กินบ่ได้แล้วค่าขมาด
อืม
หวานดีพี่น้องหวานแบบ หวานกรอบๆหั้นนะ หมักแตงเขาปลูกทางนะ หายากได้พี่น้องหมักแตงอันนี้บ่ได้ใส่สารอิหยังเลย
อืมปูขึ้นบัดนี่ให้นะปู
ปลูกป่าไว้ถิ่มไว้ บ่ได้เบิ่งอิหยังบ่ได้รดน้ำอิหยังอีก หน้าฝนเนาะเขาจะปลูกไว้ ฝนตกมันก็จะ ชุ่มชื้นแล้วก็จะเป็นเองพี่น้องแบบ บ่ต้องยาก แซ่บ จังว่าบ่อยากกินเปลือกมัน ห่อไว้บ่แม่ผักอันนี้ก็ห่อบ่
อืมเอาไว้อย่ามันอันนี้ อย่ามันเหี่ยว
โอ้
ใส่ตู้เย็นไว้
ผ่านเปลือก ห่อแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นพี่น้องส่วนสิเสียนี่ก็ปะไว้ธรรมดา
อืม เอาไปเกี่ยว
แต่อยากให้ FC ไปเห็นเนาะแถวทางดงเป็นตาม่วนเลยพี่น้องอีแม่ว่าไปมันเป็นสวนไร่สวนมันชาวบ้านพี่น้องเอ้ย คือเป็นตาม่วน แถวดงค่ะ มันบ่ได้มีบ้านคนเลยมีแต่ ป่าแต่เถียงนาเถียงไร่เขาเจ้า แซ่บหวาน แซ่บกว่าหมักแตงธรรมดา เดี๋ยว หมากอันนี้ป้าไปกินอยู่นะ
อืม
มื้ออื่นเอาไปสู่ คนอยู่นากินพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นจะดำนามื้อสุดท้ายเด้อพี่น้อง สับหน้า ไปหารอชมได้คลิปไผสิถ่าย มื้ออื่นสับหน้า ไป
ก็บ่เคยกิน
อ้าวนิ้วมาอันหลังกินมา
อืมเนี่ยไปหลังกินมื้อ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบ
บักยังนี่แม่
เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องค่ะขอบคุณขอบใจ FC เบิดสู่คนพี่น้อง
บักยังนี่
ที่เข้ามาติดตามรับชมเหมือนกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
แกง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย